สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้า ของวันที่ 2 มกราคมนะคะ แต่เช้ามืดเลยนะคะ เราจะส่งนะคะรถอีแต๋นนะคะ เครื่องยันม่า TF 115 นะคะ ให้ลูกค้าอำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านเรานะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ให้รถถึงบ้าน7 โมงเช้านะคะ <laughs> แม่ค้าก็เลยต้องขึ้นรถตั้งแต่ตี 5นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์สนใจเครื่องมือทางการเกษตรมือสองนะคะ โทรสอบถามได้นะคะ โทร 0946022291 นะคะร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หรือว่าทางหน้าเพจ Facebook เราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านเรานะคะ กับรถอีแต๋นเครื่องยันม่านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 115 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ